มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ช่วยทำคลอดฉุกเฉินระหว่างทางไปไม่ถึงโรงพยาบาล กระบะขอความช่วยเหลือ 13:42 นาทีวันที่ 29 มิถุนายนมีรายงานว่า คลิปจากกล้องหน้ารถหน่วยกู้ชีพอาสามูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง ได้รับการเรียกขอความช่วยเหลือจากรถกระบะสีดำที่จอดอยู่ข้างถนนแสวงหาโพธิ์ทอง ตำบลโคกพุทรา อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง จึงตัดสินใจจอดรถและเข้าไปสอบถาม ทราบว่าบนรถคันดังกล่าว มีหญิงรายหนึ่งกำลังคลอดลูกอยู่ จึงได้จอดรถเข้าไปช่วยเหลือ พร้อมทั้งแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลโพธิ์ทองเข้าช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนค่ะ เบื้องต้นพบว่าหญิงกำลังจะคลอดลูกเป็นชาวเมียนมาและเป็นการตั้งครรภ์ลูกคนที่สองเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิป่อเต็กตึ๊งได้ช่วยกันทำคลอดอย่างปลอดภัยนะคะ ทารกเป็นเพศหญิงร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ จากนั้นส่งต่อรถกู้ชีพโรงพยาบาลโพธิ์ทอง นายปริญญาหรือว่าจ๊อบอายุ 41 ปี และนายสุภมงคลหรือว่าออยอายุ 23 ปี ทั้งคู่เป็นเจ้าหน้าที่อาสามูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง เล่าให้ฟังว่าได้นำร่างผู้เสียชีวิตไปส่งที่วัดในพื้นที่ตำบลแสวงหา เมื่อผ่านจุดดังกล่าวพบว่ามีคนมาเรียกขอความช่วยเหลือ จึงได้จอดรถแล้วก็เข้าไปช่วยเหลือ พร้อมทั้งโทรแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ชีพโรงพยาบาลโพธิ์ทอง ออกมาช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน เบื้องต้นพบว่าทารกกำลังจะคลอดออกมา จึงใช้ความรู้ที่เรียนมาจากโรงพยาบาลอ่างทอง รีบเข้าช่วยเหลือแม่และก็ทารก ประกอบกับในรถกู้ชีพของพวกตนมีเครื่องมือและก็อุปกรณ์ จึงช่วยทำคลอดได้อย่างปลอดภัย พบว่าทารกเป็นเพศหญิง รู้สึกตื่นเต้น และเพิ่งทำคลอดเป็นครั้งแรกตั้งแต่เป็นเจ้าหน้าที่อาสาป่อเต็กตึ๊งมา ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ